Shut up and sit down.
ความคิดเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเสื่อม สังขารเนี่ยสังขาราเนี่ย อนิจจังอ่ะอนิจจังมันไม่เที่ยง มันเกิดดับอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าทำไมจะไม่พูด แต่เรากลับเอาไปชักอนิจจาอยู่หน้าศพนั่นน่ะ จริงไหม จาเนี่ยคือสังขารเนี่ยมันไม่เที่ยง ก็ไปแปลไปอ่านดูสิ อันนั้นมันเป็นภาษาบาลีเป็นภาษามคธอ่ะภาษาอินเดียนั่นน่ะถ้าบ้านเราก็คือสังขารสังขารไม่เที่ยงสังขารก็หมายถึง ความคิดปรุงแต่งนั่นเอง เนี่ยทุกวันนี้เอาสังขารเป็นร่างกายอ่ะ เอาธาตุสี่นี่เป็นสังขาร มันก็ถูกแต่มันไม่ถูกต้อง ไม่ถูกทั้งหมด สังขารที่แท้คือความคิดปรุงแต่ง นี่ขันธ์ห้าเนี่ยเอา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พระพุทธเจ้าย่อเหลือรูปกับนาม รูปนี่ก็คือธาตุสี่นี่นั่งอยู่เนี่ย นี่น้ำไฟลมแต่สี่ขันธ์นี่แหละเขาเรียกว่าจิต นาม นะ มันไม่มีตัวตนไหนเนี่ยแต่มันไม่มีอิทธิพลต่อขันธ์ห้ามากต่อร่างกายเรามากต่อธาตุสี่มากเพราะมันเราต้องอาศัยแอบอิงกัน ก็มันคิดมาตั้งแต่เกิดแล้ว แล้วเกิดภพหน้ามันก็จะคิดต่อไปไม่หยุด ความคิดนี่แหละคือวัฏสงสาร ไม่มีจบมีสิ้น จำไว้